You're listening to Bangkok Bank S M E.
พบความรู้และความสนุกเรื่องลงทุนกับหลักทรัพย์บัวหลวงทุกพุธใน Fininvest
Fininvest สัปดาห์นี้ วิกฤตเงินเฟ้อ ส่งผลทั่วโลกเผชิญปัญหาหนี้พุ่ง นักลงทุนจะลดความผันผวนของพอร์ตอย่างไร หุ้นกลุ่มไหนยังคงแข็งแกร่ง
สวัสดีครับ ผมปิ๊กเสริมศักดิ์วันนี้คุยกับกูรูด้านการลงทุนคุณภาววิทย์ กลิ่นประทุม สวัสดีคุณแพท
สวัสดีครับ
ต้องเรียนอย่างนี้นะคุณแพทนี่เอาจริงๆเลยนะตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยก็ครึ่งปีแล้วเนี่ยนะครึ่งปีกว่าๆเนี่ยนะโอ้โหตลาดโลกเนี่ยต้องเรียกว่ามีความผันผวนเยอะเลยทีเดียวล่ะไม่ใช่ว่าหุ้นอย่างเดียวนะทั้งพันธบัตรตราสารหนี้อะไรต่างๆนานาเนี่ยโอ้โหผันผวนจนปวดเศียรเวียนเกล้าไปหมดแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเงินเฟ้อตอนนี้เนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจโลกโดยรวมเนี่ยผันผวนรวนเลคุณแพทมองไงแล้วบอกว่าเฮ้ยมันจะถดถอยด้วยนะไม่ใช่ผันผวนอย่างเดียวมีโอกาสที่จะตกท้องช้างลงมาเป็นลักษณะถดถอยคุณแพทมองไงตอนนี้
อ่า ผมว่าตั้งแต่เฟดเนี่ยขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคุณปิ๊ก
ครับ
มันเริ่มเห็นสัญญาณนะว่าเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มชะงักคุณปิ๊ก
อืม
คือ
ใช่
หลายคนถามว่ามันเกี่ยวอะไรอ่ะเฟดขึ้นดอกเบี้ยแล้วไงอ่ะนะแต่ถ้าเราไปดูนะคุณปิ๊กตอนนี้ในโลกเรานะหนี้สินเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ
โอ้ใช่เขาบอกว่าหนี้สินโดยเฉพาะเป็นสกุล
ใช่ไหม
ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยขึ้นมาเป็นหลายเท่าเชียวนะเป็นเท่าๆเลยนะว่ามีการกระตุ้นไอ้นั่นไงเพราะว่าโควิดมาอะไรมารัฐบาลต่างๆแต่ละที่เนี่ยก็ต้องกู้เงินมากขึ้นถูกไหม
ใช่ดังนั้นถามว่าพอเนี่ยพอขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอ่ะเอาคุณปิ๊กเอาง่ายๆเอาเอาใกล้ๆตัวอย่างเงี้ยคนไปกู้ซื้อบ้านอย่างเงี้ยบางคนซื้อหลายหลังใช่ไหมแล้วพออัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเยอะนะถูกไหม
ครับ โอ้โหภาระเพิ่มขึ้นเยอะทีเดียวนะโดยเฉพาะเรื่องภาระดอกเบี้ยใช่ไหม
อ่า อ่าแล้วอย่างเงี้ยมันเป็นกันทั้งโลกพอเป็นทั้งโลกเนี่ยผมว่าตอนเนี้ยเราเริ่มต้องมานั่งคำนวณแล้วว่าถ้าเกิดมันมีอะไรขึ้นมามันเกิดการถดถอยขึ้นมาจริงเนี่ยเราจะรับมือยังไงเอาต้องถามคุณปิ๊กก่อนคุณปิ๊กตอนนี้ได้ขยับปรับพอร์ตอะไรรับมืออะไรยังไงบ้างอ่ะ
ครับ อ๋อก็มีบ้างนิดหน่อยก็คือว่าเราก็อาจจะถือเงินสดเยอะหน่อยคือมีเงินมาก็ไม่ได้ไปจับลงทุนอะไรทันทีก็รอจังหวะเหมือนกันแต่ในใจลึกๆนะก็คิดว่าคงอาจจะมีความผันผวนแต่คงไม่ถึงขั้นแบบว่าเฮ้ยกลายเป็นวิกฤตอีกรอบนะหรือคุณแพทว่าไง
อ่าอ่าอ่าก็ผมก็เห็นตรงกับคุณปิ๊กนะ
อืม
ว่าโอกาสที่จะเกิดเป็นวิกฤตอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างจะยาก
ครับ
นะเพราะว่าวิกฤตรอบที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ลงไปลึกมากเลยนะคุณปิ๊กถูกไหมตอน
ใช่โควิดนะ
ช่วงปี สองพันยี่สิบ ใช่ไหมเกิดโควิดเนี่ยอันนั้นคือทุกธุรกิจหยุดชะงักอ่าอันนั้นบอกว่าเป็นจุดที่เรียกว่าผมว่าตรงนั้นต่ำสุดในรอบสิบปีละ
ใช่ครับ อืม
แต่ตอนนี้ถามว่าตลาดมันเริ่มขึ้นมาละจากปี สองพันยี่สิบ ก็ขึ้นมาสองปีละ
ใช่
นะแต่การที่หลายคนก็กังวลนะผมว่ามันก็เป็นเป็นปกติของช่วงขาขึ้นนะนะขาขึ้นใหม่ๆอย่างนี้ขาขึ้นใหม่ๆเนี่ยก็เรียกว่าเป็นช่วงของต้นรอบใหม่เนาะ
อืม
นะครับซึ่งไอการเกิดตรงเนี้ยมันก็ต้องมีการผันผวนเป็นปกติเนาะเพราะว่ามันมันขึ้นมาแล้วก็ทุกอย่างมันยังไม่ได้ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้น วันนี้ที่เรามาคุยกันคุณปิ๊กอย่างเงี้ยเราควรเลือกหุ้นแบบไหนอ่ะมันถึงจะปลอดภัยในภาวะแบบนี้อ่าพอมีไอเดียไหม
อื มก็มีพอมีไอเดียนะ ถ้าสมมุติว่าคนเนี่ยกลัวเรื่องของความถดถอย กลัวในเรื่องของการผันผวนเนี่ยนะครับ แน่นอนละในช่วงที่เศรษฐกิจโดยรวมถดถอยเอาแต่ก็ต้องต้องบอกนะก็มันก็มีประเด็นเรื่องการเติบโตเนี่ยมันอาจจะชะลอน้อยลงเงินเฟ้อเนี่ยเพิ่มขึ้นอันนี้เรื่องจริงนะครับ แต่ว่าก็อาจจะสักพักหนึ่งก็อาจจะดีขึ้น แต่ว่าถ้าใครกังวลเนี่ยผมคิดว่าเอ๊ะเราก็ควรจะลงทุนอะไรที่เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มประเภทที่ defensive หน่อยคุณแพท
อ่าอ่า
อ่า defensive เนี่ยก็อาจจะเป็นหุ้นที่แบบว่าหรือบริษัทที่รายได้เนี่ยไม่ได้เคลื่อนไหวขึ้นลงตามสภาวะเศรษฐกิจนัก เพราะงั้นเนี่ยของพวกนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่ามีความจำเป็นอ่ารายได้ค่อนข้างจะมั่นคงหน่อยนะถ้าตามนิยามกลุ่มพวกนี้คุณแพทที่เรียกว่า defensive เนี่ยมันอาจจะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์อ่า healthcare หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มสาธารณูปโภคนะน้ำประปาไฟฟ้าอะไรพวกนี้เพราะกลุ่มพวกนี้เนี่ยรายได้ต่างๆเนี่ยโอเคมีโอกาสถอยนะแต่ถอยน้อยคุณแพท
อ๋อก็คือตอนเนี้ยถ้าใครกลัวเรื่องพวกเนี้ยก็สามารถเข้ามาอยู่ในกลุ่มที่เป็นพื้นฐานเนาะใช่ไหมเป็นพื้นฐานที่พูดง่ายๆว่ามีเงินปันผลน่ะ
อ่า ใช่ พวกนี้เนี่ยมีเงินปันผลอาจแต่ว่าอาจจะไม่ได้เติบโตอะไรเซ็กซี่รุนแรงอะไรมากมายนะคุณแพทแต่เพียงแต่ว่ารายได้โอเคไปเรื่อยๆ
ใช่ไหม
แต่สิ่งสำคัญก็คือมี dividend yield ไงใช่ไหม
อ่าอ่าอย่างเงี้ยก็ค่อนข้าง safe ถูกไหมเพราะว่าถ้าตลาดลงมาเนี่ยผมว่าคนก็อยากจะพักเงินในหุ้นที่ปลอดภัย
ใช่ครับ
ใช่ไหมอ่าอย่างนี้แล้วถ้าไม่ใช่หุ้นรายตัวอย่างกองทุนยังมีพอมีกองทุนอะไรไหมคุณปิ๊กที่แบบว่าสามารถจะรับความเสี่ยงได้ถ้าเกิดตลาดมีความผันผวนพวกนี้จะลงน้อยอ่ะมีไหมคุณปิ๊ก
ใช่ อ่ะนี่นะก็มี sector หนึ่งผมทำการบ้านมาคุณแพท sector healthcare เนี่ยแหละ ถ้าเอาตั้งแต่เนี่ยสองสามเดือนที่ผ่านมากลางปีเนี่ยนะฮะเริ่มเห็น flow ไหลเข้าอ่าเพราะว่าหลายคนก็กังวลว่าเอ้ยเดี๋ยวเศรษฐกิจไม่ดีนู่นนี่นั่นต้องหากลุ่มที่เป็น defensive กลุ่ม healthcare เนี่ยนะครับก็ได้ประโยชน์ตรงนี้ก็คือเพราะมันเป็นปัจจัยสี่ถูกไหมคนก็เริ่มเห็น move เงินเข้ามาอะไรตรงนี้ทั้งจริงเราก็จะเห็นกลุ่มโรงพยาบาลในหุ้นไทยเนี่ยนะกลุ่มโรงพยาบาลก็ค่อนข้างแข็งแกร่งแต่ต่างประเทศเนี่ยกลุ่ม
อ่าอ่าอ่า
healthcare กลุ่มที่เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยมันจะมีค่อนข้างหลากหลายมากกว่าในไทย นอกจากจะเป็นกลุ่มโรงพยาบาลแล้วมันจะมีอุปกรณ์การพงการแพทย์อะไรต่างๆ มีทั้งเรื่องของผู้ผลิตวัคซงวัคซีนผลิตยาผลิตอะไรต่างๆ นานาตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถกระจายไปเลยได้ โดยเฉพาะคนที่เป็นลูกค้าของธนาคารกรุงเทพอยู่แล้วนะครับ กองทุน B-Care เนี่ยเขาเรียกว่ากอง Healthcare ต้นตำรับประเทศไทยคุณแพทย์จดมาเป็น
ครับ
สิบ ปีแล้วนะครับ ก็คิดว่าณช่วงปัจจุบันถ้าใครกังวลนะครับ add กลุ่ม Healthcare add กลุ่ม Defensive ในลักษณะแบบนี้เนี่ยเข้าพอร์ตไปหน่อยคุณแพทย์ผมคิดว่าก็จะช่วยลดความผันผวน แล้วก็โมเมนตัมก็อาจจะดีในช่วงถัดๆไปได้คุณแพทย์
อ๋อโอเคน่าสนใจน่าสนใจ มาอยู่ใน sector ที่เสี่ยงน้อยหน่อย
เออ เสี่ยงน้อยหน่อย
อ่ารับความผันผวนได้อ่า
มีความชัวร์หน่อย อ่ายังพอมีความเข้มแข็งล่ะไม่ขึ้นไม่ลงตามวัฏจักรเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มที่จะถดถอยได้นะครับ
ครับ
ครับวันนี้ก็ Bangkok Bank SME Podcast ก็ได้ข้อมูลข่าวสารนะครับแล้วพบกันใหม่ในคราวต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ